คนที่เคยหักหลังคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ ทุกสถานะนะคะ คุณผู้ชมมาดูกัน คนที่เคยหักหลังคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ ทุกสถานะนะคะ ได้หมด มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นปีได้ วันนี้วันที่สองนะคะ ที่แม่หมอทำคลิป วันนี้ เป็นวันที่สอง อ่ะ หกใบเลย <laughs> ดูตัวตนของคุณผู้ชมแบบจุกๆนะคะ หกใบเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคือใครนะคะ คุณผู้ชมเป็นใครที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอนะคะ อ่ะ แม่หมอขอปรับ ปรับกล้อง <laughs> ปรับ ปรับกล้อง นี่ โอเค มา ใบแรกกันเลย ว้าว ในปีนี้ทำคุณผู้ชมถือเงินมาด้วยเลยนะคะ เปิดศักราชปุ๊บ ขึ้นปีใหม่ ขึ้นวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปุ๊บ คุณผู้ชมรับเงินปั๊บนะคะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ คุณผู้ชม ปีใหม่ปุ๊บ รับเงินปั๊บ ตอนนี้คุณผู้ชมรับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทั้งโอกาสมากมายนะคะ ปีนี้มีทั้งเงิน มีทั้งโอกาสมาให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ รับเงินรัวๆ อืม แต่งแต่งานก็เยอะนะคะ คุณผู้ชม เงินเยอะ เงินมีเงินมางานเยอะค่ะ เนี่ย แต่คุณผู้ชมสู้นะ ดูหน้าสิคะ เนี่ย เหนื่อยก็สู้นะคะ สู้ๆนะคะ อืม ผู้ชมบอกสู้นะคะ งานเยอะทำให้ได้เงิน งานเยอะทำให้ได้เงินเยอะนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ถึงจะมีสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกไม่ดีอยู่บ้างนะคะ ติดมาจากปีเก่านะคะ ห้าถ้วย จะมีสิ่งที่มารบกวนใจมาทำให้คุณไม่สบายใจบ้าง แต่คุณก็มองผ่านนะคะ เนี่ย คุณยังมีสิ่งดีๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ไม่โฟกัสเรื่อง ไม่โฟกัสเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจนะคะ คุณผู้ชม มาดูกันต่อค่ะ มีคนมอบสิ่งดีๆให้คุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเงินความสัมพันธ์นะคะ การเงินการงานความสัมพันธ์ความรักนะคะ มีคนมอบสิ่งดีๆให้คุณแต่คุณปฏิเสธ ช่วงนี้คุณไม่ต้องการนะคะ ไม่ต้องการให้ผู้คนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิต คุณผู้ชมจะ introvert นิดๆนะคะ <laughs> รักความสงบชอบอยู่คนเดียวนะคะ ปลีกวิเวกค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะนอนน้อยนะคะ นอนดึกนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ช่วงนี้ หรือคุณผู้ชมทำงานกลางคืนก็ได้นะคะ ทำงานกะ ทำงานกะ กะวาซา <laughs> ทำงานกะกลางคืนก็ได้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ย คุณผู้ชมอาจจะทำงานกลางคืนนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณผู้ชมอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ อ่ะ มาดูอีก คุณผู้ชมอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชม มีอะไรไม่สบายใจ คุณผู้ชมจะหันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ อันดับแรกที่คุณผู้ชมช่วยให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่คือตัวตนของคุณผู้ชมนะคะ หกใบ ถ้าใช่ถ้าตรงนะคะ คุณผู้ชมก็ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรง คุณผู้ชมก็ชมเป็นกำลังใจ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้นะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ และเรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับคนที่เคยหักหลังคุณนะคะ ชื่อคลิป ชื่อคลิปนะคะ คนที่เคยหักหลังคุณนะคะ ทุกสถานะนะคะ ได้ทุกสถานะที่เขาเคยหักหลังคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ <coughs> ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อตรงกับคุณนะคะ ทุกสถานะได้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรกับเกี่ยวกับคุณนะคะ มาดูกัน หกใบเลยนะคะ คุณผู้ชม มาดูกันเลยนะคะ หกใบนะคะ คนที่เคยหักหลังคุณนะคะ <coughs> <coughs> ขออภัยนะคะ แม่หมอเก็บคอ ได้ทุกสถานะนะคะคุณผู้ชม คนที่เคยหักหลังคุณนะคะ ทุกสถานะ คนที่คิดไม่ซื่อ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับคุณนะคะ ทุกสถานะ ทุก ที่เกิดขึ้นกับคุณนะได้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมได้แล้วค่ะหกใบนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คนที่เคยหักหลังคุณนะคะ ตอนนี้นะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ หนึ่งดาบเลยนะคะคุณผู้ชม หนึ่งดาบค่ะ มีมงกุฎด้วย เขาคิดยังไงกับคุณหนึ่งดาบมีมงกุฎอยู่ข้างบนด้วยหมายความว่า <coughs> เขาต้องการจะเอาชนะคุณ เขาคิดจะเอาชนะคุณทุกอย่างเลยนะคะ ในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ถ้าเป็นเพื่อนถ้าเป็นเพศเดียวกันนะ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างหน้าตานะคะ ความเป็นอยู่ การเงิน ยศ ยศที่สูงกว่า ถ้าอยู่ในที่ทำงานที่เดียวกัน เขาอยากจะมี <coughs> มียศที่สูงกว่าคุณ มีอำนาจที่สูงกว่าคุณ สามารถที่จะสั่งคุณได้ เห็นไหมคะ เขายังคิดจะเอาชนะคุณนะคะ ทุกวันนี้นะ ที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วมาดูกันต่อ เขาคิดอะไรกับคุณอีกคะ ว้าวโปนะคะคุณผู้ชม ขอปิด The Star เขาโป <laughs> เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณใช่ไหมคะ เขาจะเอาชนะคุณแล้วนะคะไพ่หนึ่งดาบ ทุกทางเลย แล้วไพ่ใบนี้ The Star ขึ้นมานะคะ เขาต้องการที่จะอยู่เหนือคุณนะคะ The Star เนี่ย คุณมีความสุขเขาจะมีความสุขมากกว่านะคะ The Star ถ้าคุณมีชื่อเสียงเขาจะมีชื่อเสียงกว่าคุณนะคะ เนี่ย เขาจะ ถ้าคุณวันใดที่คุณมีความ มีความสุข มีความสงบในชีวิตเขาจะไม่ยอมนะคะ เขาคิดว่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม แม่หมอก็ดู ดูตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ การดูไพ่ยิปซีเป็นความเชื่อฝ่ายส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม ให้ใช้วิจารณญาณใน <laughs> วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม เว้าผิดแล้ว เขาไม่ต้องการให้ชีวิตคุณผู้ชมประสบความประสบ สัมความสำเร็จในชีวิตและอยู่แบบสงบสุขเห็นไหมคะไพ่ The Star เขาจะทำทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม เพื่อทำลาย The Star หมายถึงชื่อเสียง เขาจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ชื่อเสียงของคุณ เสื่อมเสีย เนี่ยนะคะ เนี่ยเขาคิดอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เคยหักหลังคุณอยู่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนนะคะ อืม ต้องการ ทำร้ายคุณ นะคะ ยังอยู่ในหัวของเขาอยู่นะคะ เห็นไหมคะไพ่หอคอย ถ้าคุณมีการงานที่ ดี แล้วก็มีความ ก้าวหน้ากว่าเขานะคะ เขาก็จะทำทุกอย่างเขาคิดนะคะ เขาได้แค่คิดละค่ะ คือความคิดของเขาอะนะคะ เขายังไม่ได้ทำ <coughs> เขาคิดที่จะ ทำลาย อนาคตของคุณลงเห็นไหมคะ ไพ่หอคอยไพ่ The The Tower นะคะ ทำลายอนาคตของคุณลงนะคะ หมายความว่าบุคคลคนนี้มีความแค้น มีความไม่หวังดี เคยทำร้ายคุณมานะคะ แน่นอนนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ <coughs> ต่อมานะคะ เขาคิดยังไงกับคุณใช่ไหมคะ The Empress นะคะ เขาคิด ยังไงกับคุณ เขาคิดว่า คุณอยู่ณจุดไหน คุณ คุณกับเขานะคะ เวลาอยู่ด้วยกัน คุณจะ มีมีความน่าสนใจ มีคนสนใจ มีคนรักใคร่ ตัวคุณมากกว่าเขาตลอดมานะคะ เนี่ย คุณจะเป็นจุดเด่น เป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานบุตรบริวารญาติพี่น้องนะคะ ได้ทุกสถานะนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณจะจะมีความสัมพันธ์ในสถานะไหนนะคะ คุณมีความ น่ารัก มีคนรักคุณ ไปที่ไหนก็จะมีคนชื่นชม มีคนรัก มีคนเมตตานะคะ The Empress เนี่ย ที่แน่ๆก็คือคุณสวยกว่า <laughs> คุณสวยกว่า หน้าตาดีกว่าล่ะ มีความน่ารักด้วยนะคะ ขยันด้วยนะคะ เนี่ย ว้าวนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ไพ่ The Lovers ขึ้นนะคะ หมายความว่าเขาเคยเป็นคนรักของคุณนะคะ คนเนี้ย คนนี้อาจจะคบคุณในสถานะคนรักมาก่อน The Lover นะคะ แล้วเขามีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ ฝั่งเขานะคะ มีไม่ใช่ฝั่งคุณ ฝั่งเขานำบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้เขาก็มีนะคะ เขาก็มีบุคคลที่สามอยู่ในชีวิตของเขานะคะ แต่เขายังนะคะ ยังคิดจะมีความสัมพันธ์กับคุณแบบรักๆนี่แหละค่ะ เหมือน เหมือนต้องการที่จะมีคุณอีกนะคะ เห็นไหมคะ The Lover หมายถึงมันจะมีสามคนใช่ไหมคะ มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรก แต่เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ ตอนนี้เขามีมือที่สามอยู่ในชีวิตเขานะคะ แต่เขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ อันนี้คือความคิดของเขานะคะ บุคคลคนนี้นะคะ มาดูกันอีกค่ะ The Strength นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณใช่ไหมคะ เขาตอนนี้เขาคิดจะใช้คำพูดที่ดีๆนะคะ คำพูด เขาพูดว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้คำพูดที่อ่อนโยน ใช้คำพูดที่ทำให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เนี่ย ใช้คำพูดที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ ใช้คำพูดที่ดีๆ เพื่อที่จะทำให้คุณเขาคิดนะคะ ความคิดนะคะ จะเอาชนะใจคุณนะคะ เพื่อที่จะนำคุณกลับไปนะคะ ไม่ใช่นำคุณสิคุณไม่ใช่สิ่งของ <laughs> เพื่อที่จะมีคุณไปอยู่ในชีวิตของเขา แต่เขา เขาก็มีคนของเขาอยู่นะคะ บุคคลคนนี้ เป็นคนที่ไม่มีความซื่อตรงนะคะ ไม่มีความซื่อสัตย์ในความรัก เขาเป็นคนมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ นี่คือคนที่เคยหักหลังคุณ เขาคิดอะไรกับคุณนะคะ ความคิดขึ้นมาแล้วนะคะ หกใบ แล้วต่อไปนี้แม่หมอก็จะดูว่า แล้วเขาคิดอย่างนี้แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะ เขาคิดจะทำไหม เขาคิดจะทำอะไร ลงมือที่จะทำอะไรเกี่ยวกับคุณไหม มาดูกันนะคะ หกใบนะคะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไพ่ยิปซีเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะแม่หมอก็เตือน <laughs> เตือนคุณผู้ชมกลัวคอมเมนต์ค่ะ <laughs> กลัวคอมเมนต์แรงๆ เราดูเราก็เจ็บแต่สิ่งที่ดีๆไปคุณผู้ชม ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเราก็ นำมาเป็นบทเรียนนำมาเป็นข้อเตือนใจนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า ในเมื่อเขาคิดแบบนี้แล้วเขาจะทำ แล้วเขาคิดจะทำอะไร ตอนนี้เขาคิดจะทำมั่งไว้นะคะคุณผู้ชม <laughs> แล้วเขาคิดจะทำอะไรกับคุณมั่งคะอ่ะมาดูกัน หกใบเหมือนเดิมนะคะ เขาคิดแบบนี้แล้วแล้วตอนนี้ เขาจะทำไหมนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเขาจะทำอะไรมาดูกันนะคะหกใบนะคะคุณผู้ชม <laughs> นี่หมอดูตอน <laughs> สว่างไก่ขันนะคะ หกใบค่ะคุณผู้ชม มา เขาคิดแบบนี้ในเมื่อเขาคิดแบบนี้ แล้วเขาจะกัดจะทำอะไร ตอนนี้แล้วเขาจะทำอะไรนะคะสิ่งที่เขาจะทำมาดูกันค่ะ อืม แปดถ้วยนะคะ เขาคิดจะทำอะไรล่ะคะแปดถ้วย คุณ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณใช่ไหมคะ คุณได้เดินจากเขามาแล้วนะคะเนี่ย คุณเป็นคนเดินจากเขามานะคะไม่ใช่เขาเดินจากคุณไปนะ คุณเดินจากมา จบด้วยตัวเองนะคะเนี่ย เขาทำอะไรกับคุณใช่ไหมคะตอนนี้เขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าคุณจากเขามาแล้วนะคะคุณมาอยู่ในที่ของ ในที่ในที่ของคุณแล้วนะคะตอนนี้ คุณเลือกที่จะจบแล้วก็เดินจากความสัมพันธ์นี้มาแล้วนะคะ เขาก็เลยได้แต่คิดแหละค่ะเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้ นะคะ ไพ่ <coughs> ราชินีพระจันทร์นะคะ ถ้าเขาจะทำนะคะไพ่ใบนี้บอกว่า เขาก็จะ มีมือที่สามด้วยแล้วก็มีคุณด้วยเห็นไหมคะ ถ้าแม่หมอจะพูดอีกอย่างหนึ่งไม่ไม่ทราบว่าจะจะผิดกฎ YouTube หรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ ที่เป็นภรรยารองนะคะเนี่ย มีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นภรรยารองนะคะเป็นภรรยาสำรองเป็นภรรยาคนที่สองอะค่ะ เรียกง่ายๆนะคะ เขาคิดจะทำเขาก็คงคิดจะ เอาคุณเข้าไปในชีวิตเป็น คนที่สองของเขานะคะ ถ้าเขาจะทำนะคะเนี่ย ให้บอกมาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะอืม Queen of Swords นะคะ สิ่งที่เขาจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ คำพูดที่เขาพูด ลับหลังคุณ นะคะ เขาทำแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ยไม่ไม่ได้แค่คิด เขาจะพูดลับหลังคุณนะคะ พูดในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆของคุณนะคะ การพูดลับหลังการให้ร้ายคุณน่ะหมายถึงถือดาบเนี่ยค่ะ พูดให้ร้ายคุณนะคะลับหลังอะ <coughs> เขาได้ทำแล้วทุกวันนี้ เขาพูดกับคนอื่นในทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณนะคะ มาดูอีกนะคะ เขาคิดจะทำอะไรใช่ไหมคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะเขาคิดแล้วเขาจะทำอะไรใช่ไหมคะ เขาอยากจะมีคุณอยู่ใน ในในครอบครัวของเขานะคะเขาอยากจะมีคุณนะคะ เข้าเข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาเข้าไปอยู่ในบ้านเขานะคะ เห็นไหมคะ อยากมีคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นสถานะคนรัก แต่แม่หมอก็ย้ำเหมือนเดิมว่าเขาก็ยังมีคนของเขาอยู่นะคะ เนี่ยถึงเขาจะ อยากให้อยากมีคุณแต่เขาก็จะ ไม่ทิ้งมือที่สามนะคะคุณผู้ชม <laughs> ใช้วิจารณญาณนะคะ ตอนนี้อยากจะมา ทำดีกับคุณนะคะ อยากจะมาเจอคุณนะคะเขาคิดถึงความหลัง นะคะ เห็นไหมแต่แต่คุณหันค่ะหัน <laughs> คุณหันหน้าหนีเห็นไหมคะเห็นหน้าไพ่ไหม เขาจะมามอบสิ่งดีๆแต่คุณก็หันหน้าหนี จะหยิบ จะหยิบ ถ้วยที่มีดอกไม้แล้วแต่คุณ แต่คุณลังเลเห็นไหมคะคุณหันหน้าหนี <coughs> เขาเขามาแต่คุณไม่ไม่ต้อนรับนะคะ <coughs> สิ่งที่เขาจะทำตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาจะติดต่อคุณ มาในไม่ช้าค่ะ ถ้าคุณมี ทางการติดต่อกับเขาไม่ว่าคุณจะติดต่อกับเขาทาง Facebook ออนไลน์ หรือสื่อสารอะไรก็ตามโทร จะเป็นการโทรหรืออะไรก็ตามที่คุณติดต่อสื่อสารกันได้ เขาจะติดต่อคุณมา ในไม่ช้านี้นะคะในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะเนี่ย อ่ะแล้วมาดูกันนะคะ แล้วสถานการณ์คุณกับเขานะคะ ต่อไปนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ มาค่ะ มาดูสถานการณ์นะคะคุณผู้ชม แม่หมอขอคักสักสี่ใบพอนะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืม แปดเหรียญนะคะ เขาพยายามอย่างเต็มที่นะคะ คุณผู้ชมไม่ลดละที่จะติดต่อคุณ ถึงแม้เขาจะมีคนอื่นนะคะ ถ้าในสถานะของคนรักนะ ถ้าเขามีคนอื่นอยู่ เขาก็ เขาก็จะทำทุกวิถีทางที่จะได้คุณกลับไปนะคะ แม้ แม้เขาจะมีบุคคลที่สามอยู่ในชีวิตก็ตาม เห็นไหมคะ แปดเหรียญเนี่ย เขาก็นั่งทำเหรียญ เนี่ย ทำเพื่อคุณนะคะ คิดมากนอนไม่หลับนะคะ เก้าดาบเลยนะคะ เขานะคะ คิดมากนอนไม่หลับ คิดเรื่องคุณนะคะ รบกวนใจเขาอยู่ทุกวันทุกคืนนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อยากจะตัดคุณอยากจะลืมคุณแต่ แต่ยังช่วงนี้เก้าดาบนะคะ ยังคุณยังวนเวียนอยู่ในหัวของเขานะคะ เห็นไหมคะไพ่เหรียญตรงกัน อันนี้ก็เหรียญค่ะคุณผู้ชม Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เขาก็ได้แต่คิด คุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เขาไม่สามารถจะลืมคุณได้แม้เขาจะมีบุคคลที่สามอยู่ในชีวิตแล้วก็ตามนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เขายังจ้องมองเหรียญเห็นไหมคะ ราชินีเหรียญนี่ก็เหรียญนี่ก็เหรียญนะคะ บางครั้งเขาก็ยิ่งเป็นตอนกลางคืนเขาจะคิดเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงความดีของคุณนะคะหนึ่งเหรียญ ราชินีถือเหรียญ คิดถึงความดีของคุณนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณนะทำให้เขาไม่มีความสุขนะคะ <coughs> ช่วงนี้ <coughs> แม่หมอเก็บคอขออภัยจริงๆ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ คลิปนี้มีชื่อว่าคนที่เคยหักหลังคุณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณใช่ไหมคะ เขาไม่มีความสุขค่ะ เขาคิดว่าคุณ เขา เขาคิดผิดที่เขาทำร้ายคุณนะคะ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีคนของเขา เขาจะอยู่ในที่ของเขา แต่เขา ชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ มีคุณวนเวียนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะคะทำให้ชีวิตของเขาหมดความสุขนะคะคุณผู้ชม เขาไม่มีความสุขนะคะ เขายังคิดถึงความดี แล้วเขามีความเสียใจนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ย มีความเสียใจที่ทำลายและหักหลังคุณนะคะคุณผู้ชม แม่หมอจะขออีก สองใบแล้วกัน ไว้ <laughs> ขออีกสองใบนะคะคุณผู้ชม เขาไม่มีความสุขนะคะคุณผู้ชม มาแม่หมอจะปิดคลิปให้สักสองใบนะคะ อะไรคะ อืม เห็นไหมคะ เขาคิดอะไรกับคุณ เห็นไหมคะ ชีวิตเขาไม่มี ไม่มีความสุขนะคะคุณผู้ชม Three of Swords เนี่ย สามดาบปักตรงกลางใจเขาเลยนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณเห็นไหมคะ คุณเจ็บแค่ไหนเขาเจ็บมากกว่า ตอนนี้เขาก็โดนนะคะ โดนเหมือน โดนเหมือนคุณเคยโดนความรู้สึกอะค่ะ โดนคือความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของเขาเห็นไหม จะเจ็บแค่ไหนล่ะคะ สามดาบจิ้มแทงบนหัวใจของเขานะคะ แล้วก็ชีวิตของเขามีอุปสรรคเยอะ ไม่มีความสุขนะคะ ใครทำกรรม ใครทำกรรมไว้ กรรมอะไร ใครทำอะไรไว้ กรรมนั้นก็จะคืนไป ตอบสนองคนนั้นนะคะคุณผู้ชม จบด้วย Three of Swords กับชีวิตของเขาเห็นไหมคะ ต้องต่อสู้กับความรู้สึก และต่อสู้กับการใช้ชีวิตด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ มีความทุกข์นอนไม่หลับ Three of Swords สามดาบนี่ก็ทุกข์มากนะคะคุณผู้ชม สรุปแล้วก็คือคนที่เคยหักหลังคุณตอนนี้ชีวิตของเขา รับกรรมแล้วนะคะ เขาได้รับกรรมของเขาไปแล้ว ชีวิตของเขาไม่มีความสุขนะคะ แล้วเรื่องของคุณก็วนเวียนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ รับแต่สิ่งดีๆที่อยู่ในคลิปนี้ไปนะคะ สิ่งไม่ดี วางไว้ตรงนี้นะคะ ที่ที่ตรงหน้าคลิปของแม่หมอนี้นะคะใช้วิจารณญาณด้วยนะคะคุณผู้ชมในการรับชมนะคะ แม่หมอไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ